สวัสดีเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคน ลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว ผู้ติดตาม สุดฮานอยพี่น้อง มื้อวานนี่ฮานอยก็ได้ เข้าห้ารูดเลยพี่น้อง ถือว่าเดินดีกลับมาดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยกลับมาดีแล้ว เข้าห้ารูดแล้วมื้อวานนี่ แลงวานนี่เดินดีแล้ว แต่ก่อนหลุดไปหมด มื้อรุ่นก็มาสาม มานี่ก็มาห้าเลยพี่น้อง หกได้ห้านี่ถือว่าเก่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มีนอยมาเข้าห้าแล้วเด้ ก็มี เข้ามาก็มีฮานอย มีกาชาด มีพิเศษ มีปกติ มีนอยพัฒนาสุดท้ายหมู่ น้องหล้าก็มาเข้านำหมู่อยู่ มีห้าพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านอย ถือว่าเก่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ดีใจนำ เซียนวิ่งเซียนรูดทั้งหลาย นอยก็ธรรมดาพี่น้องเนาะ มีแต่รูดนั่นละ เข้ามามีแต่รูด แมวก็บัง เข้ามาบัง เอา เข้ามาอยู่ทางข้าง เออ นอนลงนี่ มีเขารูดละ ส่วนมากเขารูดเด้อ คู่รูดนั่นเก่งพี่น้อง จับให้ดีได้หน่อยก็ขอตะ อย่าเสียเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ได้กับได้ ได้ไปเรื่อยๆ มันก็ได้หลายดอกพี่น้อง บ่แม่นสิเอาหนักเทื่อเดียวโลดแล้ว ตั้งแต่ดุลพินิจของพี่น้องนั่นล่ะ มักตัวใดจัดหนักก็จัดไปพี่น้องเนาะ มักตัวใดมักก็รูดจัดหนัก แยกโตก็ได้ เอาตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ ว่าซั่นก็เอาแล้วแต่ เอาเว้าไปโดนแล้ว มาเบิ่งของวันที่ 10 มื้อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตัวใดแน่ อยู่ไสแน่ ฮานอยวันที่ 10 ตุลา 2568 กาชาด คู่วิ่งเด่น 2 รอง 1 เข้า 2 ละพี่น้อง เข้าตัวเด่นนั่นล่ะ ได้ 92 รูด มาพิเศษ เด่น 4 รอง 9 เข้า 9 ตัวสำรองพี่น้อง ได้ 39 รูด แล้วก็มา นอยสามัคคีหลุดไป มานอยปกติ เด่น 6 รอง 7 เข้า 7 ตัวสำรองพี่น้อง 6 ก็ได้อยู่ดิ 6 ก็เข้าแต่แห่งขึ้นหลักร้อย ขึ้นหลักร้อยบน ขันรับคู่นี่6กับ7นี่ได้7พี่น้องได้78กับ640สองตัวนี่ได้อยู่ขันแล้วแต่พี่น้องสิขึ้นตัวใดไปตัวใดเนาะ แล้วก็มา VIP ก็หลุดไป แล้วมาน้อยพัฒนา เด่น6ร่อง7เขาทั้ง6ทั้ง7แหละพี่น้องแต่แห่งบกกอดกันเด้ ก็มาได้6 5ลูด4 7ลูด เอาบาทนี้มาเบิ่งของวันที่11เลยพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่างไปหลายนาทีแล้ว วันฮานอยวันที่11 ตุลา 2568จับคู่ กาศาสตร์จับคู่54 90 90 92วิ่ง วิ่ง92 92วิ่ง92กลม90ล่อง54ล่อง กูวิ่งเด่นเก้าล่อง2พิเศษ พิเศษ จับคู่94 97 90วิ่ง 90 วิ่ง วิ่ง 90 กลม 90 รอง 97 รอง 94 คู่วิ่ง เด่น 9 รอง 0 น้อยสามัคคี สามัคคี จับคู่ น้อยสามัคคี จับคู่ 30 30 12 67 วิ่ง 12 12 12 วิ่ง 12 กลม 30 รอง 67 รอง คู่วิ่ง เด่น 1 รอง 2 ปกติ ปกติจับคู่ ปกติจับคู่ 2 5 6 ไป 6 5 6 5 1 3 2 3 วิ่ง 2 3 2 3 วิ่ง กลม 2 3 ร่อง 1 3 ร่อง 6 5 ผู้วิ่งเด่น 3 ร่อง 2 VIP จับคู่ 1 2 4 5 8 4 วิ่ง 8 4 8 4 วิ่ง กลม 8 4 ร่อง 4 5 ร่อง 1 2 คู่วิ่ง เด่น 4 ร่อง 8 น้อยพัฒนา น้อย พัฒนา จับคู่ 56 32 25 วิ่ง 25 วิ่ง 25 กลม 25 รอง 32 รอง 56 คู่วิ่ง เด่น 2 รอง 5 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว ฮานอยวันที่ 11 ตุลา 2568 กาชาด จับคู่ 54 90 92 วิ่ง 92 กลม 92 รอง 54 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 2 พิเศษ จับคู่ 94 97 90 วิ่ง 90 กลม 90 ร่อง 94 ร่อง 97 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 0 น้อยสามัคคี น้อยสามัคคี 30 12 67 วิ่ง 12 กลม 12 ร่อง 6 ร่อง 30 ร่อง 67 คู่วิ่งเด่น 1 ร่อง 2 ปกติ 65 13 23 วิ่ง 23 กลม 23 ร่อง 65 ร่อง 13 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 2 VIP 12 45 84 วิ่ง 84 กลม 84 ร่อง 12 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 8 ไม่พัฒนา 56 32 25 วิ่ง 25 กลม 25 ร่อง 56 ร่อง 23 ไอ้ร่อง 32 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 5 ร่อง 5 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคโชคมั่นมันกันเด้อ ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆกันทุกมือทุกมือเลยพี่น้อง เงินให้น้องท่องให้ไหลพี่น้องบ่เก็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ้อกันวันที่ 12 พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี